ขอโอกาสครับหลวงตา ฟังธรรมหลวงตามาตลอดหลายปี ตอนนี้ ธรรมที่ ในใจที่รู้สึกก็คือว่าที่หลวงตาพูดว่าธรรมชาติทุกอย่างรอบตัวเรามันเป็นธรรมของมันเนี่ย ความเข้าใจว่าเรารู้สึกความเป็นธรรมของมัน เพราะว่า เราไม่คิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงมัน เราปล่อยมันเป็นอย่างนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง เราก็ไม่ก้าวก่ายมัน เราได้แต่เห็นรู้มันเฉยๆ รวมถึงคนอื่นรอบๆตัวเรา เขาก็เป็นธรรมชาติของเขาเป็นธรรมของเขา เราไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงเขาเลย แล้วภายในเราล่ะ ไอ้ตัวเราที่มันพูดบ่นอยู่ตลอดเวลาทั้งวัน แม้กระทั่งฟังหลวงตามันก็บ่นอะไรของมันไปเรื่อยๆตัวนี้แหละ ที่เรา ไม่เคยปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันเลย เรายุ่งวุ่นวายกับมันตลอดมาชั่วชีวิต เพราะหลวงตาทำให้เรารู้สึกว่า มันก็เหมือนเสียงเขียดเสียงคางคกอึ่งอ่างที่หลวงตาเคยพูดเคยสอน มันดังของมันเราก็ไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับมัน เราก็ไม่ยุ่งกับมัน ตรงนี้แหละครับที่มันปรากฏในใจว่า ทางเดินของเราตอนนี้ก็คือว่าปล่อยให้ธรรมชาติในตัวเรา ที่มันพูดบ่นที่มันอยากได้อะไร มันก็เป็นธรรมชาติของมัน แค่เราไม่ไปยุ่งกับมันเปรียบเสมือนมันก็เหมือนคนอื่น เป็นคนที่อยู่รอบตัวเรา เพราะเรายุ่งกับมันมามากแล้ว ขอบคุณครับหลวงตา สาธุ
ความรู้ความเห็นแล้วก็ใจที่โยมพูดเนี่ย ถ้าถึงใจจริงๆเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้เลย เพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติเดิมนี่ ธรรมชาติเดิมของใจเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่ ไม่มีกิเลสตัณหา ไม่มีอุปทาน ไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทาน ดังที่โยมพูดเนี่ย ถ้าโยมไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทาน ต่อจิตใจของตัวเองแล้วก็ต่อทุกสรรพสิ่ง รับรู้รับทราบ อย่างที่เขาเป็น ทุกปัจจุบันขณะ ไม่หลงไปเป็นเขา ไม่หลงไปพยายามดับเขา ไม่หนี รับรู้รับทราบ ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างที่รู้อย่างที่เห็นอย่างที่เขาเป็น มันก็จะเป็นใจที่เป็นธรรมชาติเดิม เพราะใจที่เป็นธรรมชาติเดิมเนี่ย เขาไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งใดไม่ได้เขาเป็นธาตุรู้ เป็นธาตุรู้ซื่อๆเป็นธาตุรู้ที่เที่ยงธรรมยุติธรรม ไม่มีอคติสี่ ไม่มีความลำเอียงเพราะรัก ไม่มีความลำเอียงเพราะชังเกลียดชัง ไม่มีความลำเอียงเพราะหลง ไม่มีความลำเอียงเพราะกลัว เป็นธรรมชาติที่รู้ซื่อๆธรรมชาติดั้งเดิม ไม่ใช่ตัวเราเป็นคนรู้ซื่อๆแต่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ที่เรียกว่าจิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้หรือเรียกว่าพุทธะ ธรรมชาติที่รู้ดั้งเดิมเนี่ย มันมีอยู่แล้วในทุกสรรพสัตว์ตั้งแต่พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกปุถุชนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพียงแต่ปุถุชนและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังไม่ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ ยังไม่รู้นิพพานยังไม่ถึงธรรมชาติเดิมแท้ เขาไปหลงยึดมั่นถือมั่น เป็นอัตตาตัวตน เป็นตัวเราเป็นของของเรา ไปขวางธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อ มีตัวเราจะไปขวางธรรมชาติไม่ว่าตัวเราจะไปรับรู้อะไร ในปัจจุบันขณะ เมื่อ พอใจ ทุกข์ใจ ก็จะอยากได้อยากเอาอยากเป็น อยากได้อยากเอา มันก็เป็นกามตัณหา อยากเป็นอย่างนั้น ก็เป็นภวตัณหา ถ้ากระทบครั้งใดรับรู้ครั้งใดในปัจจุบันขณะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ถูกใจ มันก็จะเกิดความไม่พอใจ ดิ้นรนผลักไส ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นวิภวตัณหา ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า มีอัตตาตัวตน ไปขวางธรรมชาติเดิมแท้ ตอนที่ในธรรมชาติจริงๆแล้วไม่มีอัตตาตัวตนของตัวเราที่เที่ยงอยู่จริงเลย แต่หลงว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็เที่ยงจริง อยู่ในร่างกายในใจของเราอยู่ในธรรมชาติ มันเลยไปขวางธรรมชาติไว้ เพราะธรรมชาติเดิมแท้ไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเป็นของของเราเป็นของธรรมชาติ เมื่อเห็นว่าเป็นของธรรมชาติ และธรรมชาติเดิมก็ปรุงแต่งไม่ได้เกิดดับไม่ได้ไม่มีอะไรปรากฏ ความรู้ ซื่อตรง ตรงไปตรงมาบริสุทธิ์ยุติธรรมก็คือความรู้จากธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ ดังนั้นเมื่อมีอะไรปรากฏขึ้นมาในใจ ไม่ว่าจะเป็น กุศลหรืออกุศลหรือเป็นกลางๆจะถูกใจไม่ถูกใจเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นผ่องใสเศร้าหมอง ก็เห็นว่าเป็นธรรมชาติที่ปรากฏ ปรากฏแล้วเกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ส่วนธรรมชาติเดิมแท้เป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ไม่มีอะไรปรากฏ เขาก็จะรู้ว่า เขาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ ส่วนธรรมชาติที่ปรากฏ มันเป็นธรรมชาติ ที่ไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ มันก็ไม่มีใครต้องไป ทำลายธรรมชาติที่ปรากฏ แต่รู้ธรรมชาติที่ปรากฏว่าเป็นธรรมชาติที่ปรากฏ เป็นสิ่งเกิดดับ แล้วก็รู้ว่าธรรมชาติที่ปรากฏไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ รู้ว่าธรรมชาติที่ไม่ปรากฏนั้นเนี่ย เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ และเป็นอมตะ เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ธรรมชาติทั้งสิ่งที่ปรากฏและธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ เป็นธรรมชาติทั้งคู่ ไม่มีตัวเรา ไม่มีของของเราที่เที่ยงแท้อยู่จริง เป็นเพียงแค่ความคิดความปรุงแต่ง เมื่อรู้ซื่อๆออกมาจากใจที่เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ มันก็เป็นธรรมชาติ ที่ ไม่ได้มีอะไรต้องไปทำอะไร ไม่มีอะไร ต้องหนีออกจากอะไร ไม่มีอะไรจะต้องไปไล่ดับอะไร ไม่มีอะไร จะต้องพยายามไปรู้ ละไปวางอะไร มันเป็นธรรมชาติที่รู้แก่ใจ จากธรรมธาตุที่ไม่มีอะไรปรากฏ รู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ และสิ่งเกิดดับ ย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอันหาขอบเขตไม่ได้ ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏไม่มีจุดไม่มีที่ตั้ง ไม่มีต่อมไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆนั้น มันเหมือนเป็นความว่าง เปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างธรรมชาติอันหาขอบเขตไม่ได้ ไม่มีจุดไม่มีที่ตั้งของรู้ มันไม่ทราบว่ารู้มาจากไหน แต่มันรู้อยู่อย่างเดียวว่ามันรู้จากธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีฐานกำเนิดของรู้ ไม่มีจุดของรู้ ไม่มีตัวตนของผู้รู้ ไม่มีฝ่ายผู้รู้ มันรู้ออกมาจากไหนไม่ทราบ แต่มันรู้ธรรมชาติที่ปรากฏ แต่มันไม่ปรากฏ มันก็คงปล่อยให้ความปรากฏ เป็นสิ่งเกิดดับ เกิดเอง ดับเอง เกิดเองดับเอง จะเป็นอย่างไร ก็เป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเอง ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ ไม่ได้เป็นผู้ทำเกิด เขาก็ไม่มีหน้าที่ต้องพยายามทำดับ จะถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่ได้เป็น ผู้ทำเกิด เมื่อเขาเกิดมาแล้วจะถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปไล่ดับ ไม่มีหน้าที่ต้องไปหนี ไม่มีหน้าที่ต้องพยายามไปรู้ละปล่อยวาง แต่รู้แก่ใจในสัจธรรมความจริงแบบนี้ว่า สิ่งใดที่เกิดเองดับเอง สิ่งใดที่เกิดเองเขาก็ต้องดับเอง เกิดเองและดับเอง ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ ที่ไม่ปรากฏ ที่เป็นธาตุรู้ ธาตุรู้มีแต่ความรู้แจ้งแก่ใจ แต่ธาตุรู้นั้นไม่มีอะไรปรากฏ รู้แจ้งว่าสิ่งใด ปรากฏสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับ เป็นธรรมดา และสิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ ที่ไม่ปรากฏชื่อมันก็บอกแล้วไม่ปรากฏมันจึงไม่ปรากฏรูปลักษณ์สัญลักษณ์ไม่ปรากฏจุดไม่ปรากฏที่ตั้งไม่ปรากฏแหล่งกำเนิดของผู้รู้ มันว่างเปล่า มันช่างว่างเปล่า เหมือนท้องฟ้าเหมือนกับความว่างจักรวาล ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ มันจึงไม่ต้องไปทำอะไร กับสังขารทั้งปวงที่เกิดดับ และธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ มันไม่มีหน้าที่ต้องคอยรักษาตัวมันให้เป็นธรรมชาติไม่ปรากฏ และมันไม่มีหน้าที่จะต้อง มายึดตัวมันเอง ว่าธรรมชาติที่ไม่ปรากฏเนี่ยเป็นตัวเราเป็นของของเรา หรือเราเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ ธรรมชาติที่ได้แต่รู้ซื่อๆตามธรรมชาติเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์เที่ยงตรงยุติธรรมธรรมชาติ ไม่มีหน้าที่ต้องรังเกียจสังขาร แล้วก็ รักอยากได้ วิสังขารคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ อันนั้นมันเป็น เรื่องของอวิชชากิเลสตัณหา ไม่ใช่เป็นเรื่องของธรรมชาติ อวิชชากิเลสตัณหาเป็นเรื่องส่วนเกินของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เป็นเรื่องส่วนเกินของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ยุติธรรม มันไม่ใช่เป็นธรรมชาติ แต่เป็นส่วนเกินของธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ผิดจากธรรมชาติ ดังนั้นกิเลสตัณหา จึงดับขาดได้ เพราะมันเป็นส่วนเกินของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติแท้ๆดับขาดไม่ได้ ธรรมชาติสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเมื่อดับแล้วก็ต้องเกิดเกิดแล้วก็ต้องดับดับแล้วก็ต้องเกิดเกิดแล้วก็ต้องดับ ไม่ใช่เข้าใจผิดไปพยายามไล่ดับ ธรรมชาติที่เกิดดับ ให้ดับแล้วไม่เกิดเหลือแต่ความว่างๆ เช่นนั้นน่ะเป็นอวิชชาเป็นความโง่ ความยึดถือของเจ้าตัวยึดถือเป็นตัวเป็นตนที่อยากให้เป็นเช่นนั้น จึงไปไล่ดับสังขาร ไล่รู้สังขาร ไล่ละไล่ปล่อยสังขารไล่รู้เท่าทันสังขารเพื่อให้สังขารทั้งหมดดับไป เหลือแต่ความว่างเปล่าเหลือแต่ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะว่า มันดับได้เฉพาะกิเลสตัณหาอวิชชาตัณหาอุปาทานหรือกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นส่วนเกินของธรรมชาติ มันดับได้ อวิชชากิเลสตัณหาเหมือนกาฝากของธรรมชาติ มันทำลายกาฝากได้ กาฝากเหมือนในต้นไม้ส่วนเกินที่มันเป็น มากิน อะไรนะมาเกาะ ต้นไม้ต้นแม่มัน เราสามารถที่จะตัดออกได้กาฝาก แต่ต้นแม่มันเราไปตัดไม่ได้มันตาย เราจึงดับได้เฉพาะ อวิชชาตัณหาอุปาทานหรือกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นกาฝากของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเนี่ยสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับที่ไม่ได้เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานหรือเป็นกิเลสตัณหาเราดับเขาไม่ได้เพราะอันนั้นเป็น กิริยาอาการของขันธ์ห้าเป็นชีวิต มันเป็นชีวิตนะ เราดับไม่ได้อันนั้นนะ ถ้าดับแล้วก็ต้องตายเลย แต่เรายังไม่ตายมีหลายคนที่โง่ที่เป็นอวิชชายังไปไล่ดับสังขารให้ดับให้หมดไป ให้เหลือแต่ความว่างเปล่าจากสังขาร ถ้าทำได้จริงเช่นนั้นเนี่ยเขาถึงแก่ความตายไปแล้ว เขาทำไม่ได้จริงหรอกได้แต่เป็นโกหกหลอกลวงตัวเอง ปฏิบัติต้องเข้าใจ อะไรเป็นธรรมชาติ อะไรเป็นส่วนเกินธรรมชาติ อะไรที่ เราสามารถดับได้ขาด อะไรไม่สามารถดับได้ขาด อะไรที่เป็นธรรมชาติต้องเป็นเช่นนั้น เขาต้องเป็นเช่นนั้น ถ้าปฏิบัติมั่วๆไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันเนี้ย มั่วมากเลย มั่ว มั่วจริงๆ เพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่รู้อะไรเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์เป็นสิ่งเกิดดับเป็นกิริยาอาการของขันธ์ห้าก็จะไล่ดับให้หมดไปเหลือแต่ความว่าง แต่กลับไม่ดับกิเลสตัณหา ของเจ้าตัวที่อยากให้สังขารทั้งหมดดับไปรังเกียจสังขาร แต่หลงยึดมั่นถือมั่น อยากได้ใจที่เป็นวิสังขาร แต่รังเกียจสังขารไล่ดับสังขาร แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นนักปฏิบัติธรรม แต่กลับปฏิบัติไปด้วยกิเลสตัณหาเป็นทางตรงข้ามพระนิพพานซึ่งพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวก ไม่ทรงดำเนินทางนี้เพราะไม่ใช่ทางของอริยมรรค เพื่อให้เกิดอริยผล แต่แม้จะมีธรรมของพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้หลวงตาก็เพียรสอนว่ามันเป็นทางที่ผิด เป็นทางตรงข้ามพระนิพพาน แต่มีคนจำนวนมาก ก็ยังเดินทางของกิเลสตัณหาอวิชชาตัณหาอุปาทาน ไม่ได้เดินในทางของสัจธรรม ไม่ได้เดินในทางของอริยมรรคอริยผล เขาเดินทางในความไล่ดับ สังขารปรุงแต่ง หนีสังขารปรุงแต่ง ไปอยู่กับความรู้สึกที่นิ่ง โล่งโปร่งเบาสบาย สงบว่างเปล่า ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้ ดีรักชั่วชัง เกลียดทุกข์รักสุข ปฏิบัติไปด้วยดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุข เกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชัง ไม่ซื่อตรง ไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม มีความลำเอียง เขาเดินทางอยู่ใน กิเลสตัณหาที่เป็นทางตรงข้ามปฏิพาน เขาก็ยังเดินทางอยู่อย่างนี้ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวก จะสอนอย่างไรแต่เขาก็จะ เลือกที่จะเดินทางของ ตรงข้ามพระนิพพานแต่ก็บอกว่ากำลังเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ เขาไม่รู้เลยว่าอะไรคือธรรมชาติ อะไรคือส่วนเกินธรรมชาติ ส่วนเกินธรรมชาติที่เป็นกิเลสตัณหา อวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ย มันสามารถดับขาดได้ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกสามารถดับขาดกิเลสตัณหาอุปทานได้ อันนี้มันเหมือนกาฝากของธรรมชาติสามารถดับขาดได้ เมื่ออวิชชาตัณหาอุปทานหรือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสามารถดับขาดแล้วมันก็นิพพาน แต่พุทธเจ้าพระอรหันตสาวกในขณะที่ยังมีพระชนชีพอยู่จะดับกิริยาอาการของขันธ์ห้าที่ไม่ใช่เป็น กาฝากไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาดับไม่ได้ เพราะขันธ์ห้ามันคือชีวิต ตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันคือชีวิตเราจะดับยังไง เมื่อยังไม่ตาย คนยังไม่ตายแต่จะดับ สังขารของขันธ์ห้ามันดับไปเหลือแต่ใจที่ว่างเปล่า มันจะเป็นไปได้ยังไง มันต้องรู้อะไรเป็นกาฝากของธรรมชาติ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยวิชาตัณหาอุปทาน หรือกิเลสตัณหามันเป็นส่วนเกินของธรรมชาติ พุทธเจ้าอรหันตสาวกท่านดับขาดแล้ว โดยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ด้วยหิริโอตตัปปะ ด้วยขันติ ถ้าพระองค์ดับขาดหมด แต่ขันธ์ห้าพระองค์ ยังใช้เกื้อกูลทำประโยชน์ แก่มวลสรรพสัตว์ทั้งหลายจนถึง80พรรษา80จนถึงจึงดับขันธ์มนิพพาน พระองค์ นิพพานแล้วไม่ใช่ว่าพระองค์ดับขันธ์ห้าไปเลย นิพพานแล้วพระองค์ยังต้องใช้ขันธ์ห้า สั่งสอนทำประโยชน์ผู้อื่นถึง45ปี45ปี